ดุกด่างพิชิตชัยชนกับโนรามเทพชาละวันดุกด่างพิชิตชัยชนกับโนรามเทพชาละวันจากลาแม่จังหวัดชุมพรนะครับนี่คือโนรามเทพชาละวันเรียกเซียนเมินอ่า เซียนเมินนะครับเซียนเมินของนายเล็ก ออกวัวตาคลาด ลาแม่ชุมพร โนรามเทพชาละวัน ดุกด่างพิชิตชัยเรื่อยทุยนาทราย ดุกด่างพิชิตชัยเรื่อยทุยนาทรายนะครับ ไอ้จาราวันนางมาไล่วัวเลยนะ อย่างที่บอกชนกันนกแน่นอน พันเข้าจุมพรนะครับออกที่น้ำตาลแดงนิดๆนะเด่นนะ ไม่พัน จากหน้าซ้ายนครศรีธรรมราชครับไม่พันคนเขา ผิวสีดำนะ
ทุยนาทรายนายโขบานนาทรายนครศรีธรรมราช
นี่ ปลายยอด นี่ นี่ บอกไม่ตัวใครอยู่ใครไป ชุมพรก็เจ็บไม่น้อยแล้วครับ ขี่มาแล้ว จนไม่กี่นาทีว่าชุมพรขี่มาแล้ว เอาไม่ใช่ชุมพรเลยหนาดไส้เลย <laughs> คู่นี้นะเน้น ปิดเส้นตรงที่ว่าชุมพรนั่นก้องเสื้อจอนันทภพ ก้องคอนั่นก้องเสื้อจอเอว เห็นไหม ชุมพรกว่าจะหน่อยนะ เห็นเพื่อนกี้มันกี้กัน มันไม่ยอมนี่ แต่ว่ายังไม่ยอมกัน มันว่ากันว่าหน้าไรกี้ได้มันก็กี้ได้กันแล้วมันมีว่านกันนะ เรื่องไรกี้อยู่ไว้เดียวมันค้อนอยู่แล้ว ดำนี่ไม่ถึงนครนิมราชนะแดงก็ไม่ถึงจากชุมพร พันคนเข้าด้วย ร้อยตุกคูวันนี้ มันเยอะ นครนาดไส้มันได้เยอะ ที่ว่านาดไส้นี่ก็กล้าที่จะมาเปิดหัวกับวัวดีกันนะเปิดหัวเล็กเลยถ้าเจอวัวดีเลย กล้าเสียงหมัก แต่มันก็ได้เยอะไว้แล้วคิดนะ นี่ สู้กันนกสู้กันนก นี่ ชุมพรกัดสู้ รักไหม นครตัวผ้านะครับนาไส้กับนาไส้นครตัวผ้าชุมพร ตีขึ้นไปแล้วชุมพร แข่งเลย นี่จุมพร ใจปลายยอด กี่นาทีแล้วครับสิบสองนาทีแล้วนะ ผ่านแล้วสิบสองนาทีสิบสองนาที
กันมันคู่นี้ครับใช้อาวุธกันสูง การรอคอยครับนครศรีธรรมราช
บอลไม่บอลทางหน้าซ้ายป้านะครับหน้าซ้ายป้าตัวจุมพรไป เอ้จุมพร
อีกครั้งครับอาวุธเริ่มใส่กันอีกครั้งหนึ่ง ลงล่าง
หน้าซ้ายครับทุกพลิกมาอีกครั้งหนึ่ง นี่หน้าซ้ายป้าไปอีก หน้าซ้ายป้าไปป้าไป จุมพรกันเหนียวนึบ ชาละวัน
ไว้
แต่งไม่ได้เลยซ้ายนี้ หน้าซ้ายถอยครับ
เดินเครื่องแล้วคุณพอเริ่มเดินเครื่องอีกครั้งนะ
สี่สิบต่อไหนเลยครับสี่สิบหกนาที สี่สิบหกนาทีครับ นั่งยาวนะครับวันนี้นั่งยาว
อย่างแขวนแก้วที่โจ้เป่า อยู่หลงนั่งเอ็นนั่งอย่างเดียวแต่เล็กผมรำเลย
แววอย่างสู้ครับหน้าซ้ายแววอย่างสู้
ต้องยอมรับหัวใจแล้วครับ ว่าโดยจนก็ได้คุ้ม
นี่นี่นี่ ไม่ไป
ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ นาตายยัง ตั้งรับอยู่ ไปไม่ไปยังอึดยังฮึดยังแข็งยังทน
ยอมยอม หนักหนัก หนักสู้แว่งสั่งเวียนไม้สั่งกูนะเนี่ยเนอะ เอ้ หยอดมันเนียนไม่เลยนะครับหยอดด้านขวานะเน้นสังเกตเลย หยอดด้านขวาก็วัวหนาดไส้นะครับ มันทู่มันแล้ว ห้าสิบต่อไหนกับห้าสิบเอ็ดนาที อ่ะ แทงไม่เข้าว่าไรแทงไม่เข้า อย่าเจียวดับเสื้อเรา ครับ หนาดไรยังไปหน้าได้นี่ ยังไปหน้าได้โดน นี่ หน้าได้ก็ยอมแพ้นะ ชาลาวันครับชาลาวัน โนรามเทพชาลาวันเรื่อยเซียนเมิน อาที่ว่านาทีนะอาที่ว่านาทีกับอาที่ว่านาที จากชุมพรนะครับจากชุมพรเป็นควายนะนะครับจากชุมพรกับ โนรามเทพชาละวันเรื่อยเซียนเมินนะครับ ของนายเล็ก ของวัวตากราดละแม่ชุมพรเป็นควายชนะครับ